สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง Gumanoi นะครับ พบกันนะฮะค่าย PG เช่นเคยเลยนะครับ รอบนี้ก็จะเป็นเกมโชว์ดาวนะครับ ผมได้ trick หนึ่งมานะครับจากเพื่อนของเราเองนะฮะก็วันนี้บอกได้เลยว่ามีของดีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ460 ซึ่งไม่รู้ว่า trick ของเพื่อนเราจะสำเร็จหรือเปล่านะฮะก็เลยต้องเตรียมมาเยอะหน่อยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอยู่ด้วยกันที่เดิมนะฮะไซต์ FAW99 เช่นเคยนะฮะรอบนี้บอกได้เลยว่าถ้าแตกเดี๋ยวแบ่งให้นะฮะ ที่นี่คือข้อดีมันแบ่งให้เพื่อนได้นะครับเอ้ยอย่างเอาอะคือแบบใช้ยูนี้แบ่งให้ได้เลย มามะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูทริคที่มันให้เรามานะ คือแบบมันโอ้โหเดือดดาลเกิน 40 นะครับโอ้เอาจัดเหี้ย คือถ้าไม่มาเนี่ยเละเลยเนี่ย พอแค่นี้แหละคุณผู้ชม จากนั้นครับ ไปแบบช้าๆเลย เหี้ยมันเกินไปว่ะ คือถ้ามันไม่มาเนี่ยมันจบเลย แต่ผมชอบนะทริคเนี้ยตรงที่ว่า คือเหมือนคุณตั้งใจมาแล้วว่า คุณจะมาแค่ทีเดียว คุณจะไม่เล้าหรือคุณจะไม่เติมเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย คือแบบซัดแค่ทีเดียวแตกคือจบแค่นั้น ผมชอบอะทริคเนี้ย โอ้ยเชี่ยเกือบแล้ว โอ้เชี่ยเฮ้ยแม่ง มันจะรอดเหรอวะสัตว์เอ้ย เอาเหอะเอาเหอะเอาเหอะนะ หยุด
Nice.
เยี่ยมไอสัตว์ขอบคุณมันต้องอย่างนั้นดิวะ เอาเหอะยังไงก็แล้วแต่ถ้ามึงแตกมามึงจะถึงพันกูก็เอาอะตอนเนี้ย แล้วกูบอกเลยกูจะไม่เอาทริคแบบนี้อีกแล้ว <laughs> กูจะไม่เอาอีกแล้วคุณผู้ชม มันโอ้โหมันเกินไปอะ คือมันโอกาสแค่ไม่กี่หมุนเองเรา มันไวไป <laughs> บางทีไม่ทันรู้เรื่องเลยอะมันหมดก่อนนะ ไหลมาไหลมาไหลมาเพื่อนก้อนทองมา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 อ้าวโถแล้วมึงมาทำไมล่ะถ้ามาอย่างนั้นนะ โอ้โหแล้วคือมึงจะไม่เข้าสักดอกเลยไง โอ้โห เบาไปปะครับ โอเค ก็แค่นั้นแหละ โอเคครับคุณผู้ชม โอเคเลยฮะแจ๋วมาก ขอบคุณ เยี่ยมครับสวยครับผมคุณผู้ชม เร็ววะ เร็วไหม 1,200 ยังรวดเร็วไม่ต้องมานั่งคึงไม้1ไม้2ให้มันเสียเวลานะครับนี่เป็นไงยังรวดเร็วโอ้โหรอก่อนเลยยังไม่ขึ้นนะคุณผู้ชม อ๋อยังรวดเร็วครับแต่ถ้าคุณมาจากที่อื่นนี่คือแบบว่าผมไม่สามารถแบ่งให้ได้นะครับแต่ถ้าเรามาจากที่เดียวกันผมสามารถ ข้ามไปให้ได้เลยนะฮะโอเคครับผมคุณผู้ชมครับวันนี้ มีเท่านี้นะฮะ โชคดีเหมือนกันนะครับแต่ผมว่าทริคนี้มันก็มันเร็วไปเนาะมันไม่ work หรอกผมว่านะหรือว่าเราจะเอาอีกสักนิดไหมฮะคุณผู้ชมเอาอีกสักนิดไหม ถ้าให้ตาม step มันก็ต้องเล่น100อ่ะไป เชี่ยแม่งเอ้ย อุ้ยมันเหมือนมาว่ะ เอาว่ะคุณผู้ชม เอาหน่อยเอาหน่อย เออเอาหน่อยมันเหมือนมาว่ะ ผมว่าจะไปละ แต่ตอนนี้คือเราได้1,000นะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยหมวกมาดิ เฮ้ยเชื่อมันมาจริงว่ะ โอ้แต่เสียดายมันไม่ได้เชื่อมกันทั้งหมดอะคุณผู้ชมเสียดาย แต่ยอมรับเลยว่า ทริคนี้แม่งไวจริง <laughs> แต่มันจะได้ไม่ค่อยเยอะดิ แต่ถ้ามึงมีก้อนทองลงมารอบนี้มันจะได้เยอะเลยนะ ถ้ามึงมานะเพื่อนกูบอกเลยนะ ว่ามันจะเยอะทันที โอ้สัตว์เอ้ยแม่ง เอามาคุณผู้ชมนะติดไปหนึ่งมาครับผมคุณผู้ชม1,800จบ1,500ดีกว่านะครับ จบ1,500ดีกว่า อย่างน้อยก็2เท่านะครับ2เท่าพอ เหมือนเดิมนะเพื่อนๆ ถ้ามาจากเจ้าอื่นนี่คือผมแบ่งให้ไม่ได้นะครับแต่ถ้ามาจากที่เดียวกันมันสามารถแบบ เขาเรียกอะไรคุณผู้ชมว่าแบ่งกันข้ามยุทธได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเอ้ย ไง อ่าฮะ โอ้โหไม่ต่อให้หน่อยวะอ่ะคุณผู้ชมครับก็ไม้สุดท้ายพอจบเท่านี้แหละสวยละไปดีกว่าครับผมคุณผู้ชมฮะวันนี้โชคดีครับ